เพิ่งรู้คนที่ฮักเป็นคนแบบนี้ คนที่เคยแสนดีมันบ่ใช่เลย ออกลายมาทีละนิด เผยตัวมาทีละหน่อย บ่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเธอหลาย ใจ เธอคบใครหลายคนอายรับบ่ได้ ซ่อนความลับมากมายจับได้ไล่ไม่ทัน คนบ่ฮู้จักพอ อายขอถอนตัวแล้วกัน สิให้อายอยู่แบบนั้นตำแหน่งอะไร โปรดลดความเลวลงหน่อย อายตามน้องบ่ทัน ต่อหน้าอย่างนี้ลับหลังอย่างนั้นอายรับบ่ไหว โปรดลดความเลวลงหน่อย ช่วยลดความหลายใจ เฮ็ดดีปานใดฮักหลายปานใดมันคงบ่พอ คงทำได้เพียงแค่ทำใจ ห้ามเธอยังไงเธอคงไม่ฟัง อายทำดีที่สุดแล้วขอให้โชคดีแล้วกัน ถ้าจะใช้หัวใจร่วมกันอายขอถอนตัว
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาด้วยเสียงเพลงลูกทุ่งต้องเรียกได้ว่าเป็นลูกทุ่งพันธุ์ใหม่ก็ว่าได้
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เพราะอาจจะไม่ใช่แบบดั้งเดิม 100% จริงๆ แต่ปรับให้คนรุ่นใหม่ฟังสบายนะคะ แล้วก็ที่บรรยากาศคึกคักอย่างนี้ได้นะคะ เพราะว่าน้องๆค่ะต้อนรับน้องๆโครงการส่งเสริมการศึกษาพัฒนาเยาวชนสู่สังคมอาเซียน จังหวัดแพร่จำนวน 100 คนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมีใครอยากเป็นนักร้องบ้างยกมือเลย ยกมือมีไหม
ยังไม่มีมีแล้วค่ะ
เขิน มีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะอยากจะชวนน้องๆนะคะแล้วก็คุณผู้ชมด้วยมาฟังเส้นทางสานฝันของศิลปินลูกทุ่งสองท่านวันนี้เป็นแขกรับเชิญของเรานะคะเริ่มด้วยคุณสง่าวนารักษ์นะคะท่านนี้นะคะ แล้วก็คุณคูณภูบดินทร์ค่ะโชว์น้ำเสียงสดให้เราฟังไปเมื่อสักครู่นะคะสวัสดีทั้งสองท่านอีกรอบนึงค่
ค่ะเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
เรียกได้ว่าเป็นศิลปินเลือดอีสานทั้งสองท่านแล้วก็บ้านเดียวกันด้วยจาก
เชิญเลยค่ะ
ใช่ครับ
ยโสธร
ใช่ครับ
นะคะ
นะคะต้องบอกว่าจุดร่วมที่น่าสนใจนะคะที่เราเชิญทั้งสองท่านมาพูดคุยเนี่ยเพราะว่าเส้นทางกว่าจะถึงฝันในวันนี้เนี่ยบางคนตั้งเป้าหมายอยากจะออกอัลบั้มนะบางคนอยากมีเพลงเป็นของตัวเองอยากอยู่ในค่ายใหญ่ๆอยากอยู่กับครูเพลงเก่งๆแต่ทั้งสองท่านวันนี้ทำได้แล้วนะคะส่วนหนึ่งมาจากการประกวดนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะที่สานขึ้นมาให้มีทุกวันนี้แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะมาเริ่มเล่ากันก่อนดีกว่าว่าถ้าพูดถึงความเป็นลูกทุ่งทุกวันนี้คิดว่าเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนคะ
ทำได้แล้ว ความเป็นลูกทุ่งทุกวันนี้มันเปลี่ยนเพราะว่าโลกมันเปลี่ยน
ค่ะ
มันไม่เหมือนเดิมทุกวันนี้คนเวลาคนจะฟังเพลงเนี่ย ก็มีสมาร์ทโฟนก็ฟังได้แล้ว
วิธีฟังก็เปลี่ยน
วิธีฟังก็เปลี่ยนแล้วอารมณ์ความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไปหมดเลย
ค่ะ
จนคนทำงานเพลงนี่ปรับตัวแทบไม่ทัน
อืม
ถ้าใครปรับไม่ทันคือเจ๊ง
และอย่างเพลงของคุณคูณเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ก็เปลี่ยนตรงที่ว่าแต่ก่อนก็สไตล์แบบ ลูกทุ่งหวานจ๋า
ค่ะ
ลูกทุ่งอีสานลูกทุ่งหมอลำประมาณนี้แต่ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนให้น้องๆหนูๆฟังได้เข้าผับเข้าบาร์ได้
อย่างที่เราได้ยินกันไปเมื่อกี้นะคะ
อย่างเมื่อสักครู่นี่โปรดลดความเลวนะอย่างชื่อเพลงนี้ก็น่าจะทำให้มันเข้าถึงใจวัยรุ่นด้วยนะคะในส่วนของท่วงทำนองต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าทิ้งลายลูกทุ่งไปเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ทำนองก็จะออกทันสมัยขึ้นนะครับแต่ว่าลายดนตรีก็เป็น
ค่ะ
ทันสมัยแต่คำร้องเนี่ยยังมีคำอีสานคำที่มันเป็นลูกทุ่งอยู่
คือภาษายังอยู่แต่เครื่องดนตรีแบบอีสานเนี่ยไม่มีให้ได้ฟังแล้ว
ภาษายังเป็นอยู่ อาจจะมีเป็นบางตัวถ้าคนฟังดนตรีเป็นเนี่ยก็จะมี
เล็กๆน้อย
นิด
นิดๆหน่อย
ๆค่ะค่ะทางด้านของคุณสง่าบ้างนะคะเห็นว่าคุณสง่าตอนนี้ก็กำลังออกซิงเกิลใหม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่ายังมีการอนุรักษ์ความดั้งเดิมอยู่
ใช่ครับคือผลงานเพลงลูกทุ่ง มีเสียงพิณเสียงแคนเสียงซอคือทำให้
ค่ะ
เรา มีความอนุรักษ์ไว้สืบทอดไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ สืบทอดต่อไปครับ
อย่างนี้ต้องขอสักท่อนได้ไหมคะคุณสง่า
เป็นผลงานเพลงใช่ไหมครับขอเป็นผลงานเพลงของพี่ก๊อตจักรพันธ์แล้วกัน
ค่ะ อืม
ครับ
นักร้องในดวงใจด้วยได้ค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
มีลูกคอทิ้งท้ายด้วยนะคะแต่ว่ากว่าจะได้เจนเวทีแบบนี้นะคะ
อืมลูกเล่นลูกคอค่ะ
ต้องมาจากประสบการณ์จริงล้วนๆเลย
ใช่ครับ
แต่ละคนเคยนับไหมคะ ประกวดเนี่ยมากี่ครั้งถ้วนไหมคะนับถ้วนไหม
คือ ไม่เคยนับแต่รู้สึกว่าหลายเวทีเหมือนกัน
ไม่เคยนับเลย เยอะเยอะมากเลย
เอางี้เริ่มประกวดกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะพี่หงาก่อนเท่าไหร่
ของผม เริ่มตั้งแต่อายุ15ปี
อ่า
15 ขวบคุณคูณล่ะ
ครับผม
ของผมเริ่มตั้งแต่อยู่ป.1 ครับ
อยู่ป.1
โอ้โห
7 ขวบ
7 ขวบเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยถ้าย้อนกลับไปน่าจะเป็นลูกทุ่งที่ไม่ใช่ยุคใหม่ขนาดนี้ ยุคกลางๆเนอะ
โหยังเป็นเหมือน
แรกเริ่ม
ยัง
ดั้งเดิม
ดั้งเดิมอยู่
อยู่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
แรกเริ่มอยู่
ดั้งเดิมอยู่
คิดว่าตอนนั้นเนี่ยไอเวทีประกวดเนี่ยมันมากมันน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะในยโสธรนะคะ
ปีละครั้งช่วงนั้นปีละครั้ง
ปีละครั้งก่อน ตอน7 ขวบเนี่ยนะ
ตอน7 ขวบ
ไปสมัครยังไงคะ7 ขวบ
คือ เขาไม่ได้คือสมัครหน้างานเลย เวลาเราไปก็มีการประกวดร้องเพลงแล้วก็กระโดดขึ้นเวทีแล้วก็ร้องเลย
ค่ะ
ลุยเลย
ลุยเลย
มีฝึกมีอะไรไหม
ฝึกก็คือฟังบ่อยๆพอเราจำมันต้องร้องแบบนี้แหละทำนองแบบนี้แหละอย่างเงี้ยเรา
ค่ะ ก็ลุยเลย
ก็ลุยเลย
แล้วของคุณงาล่ะ
มองค่ะ
ก็ เวลาเห็นมีประกวดร้องเพลงทางไหนก็คือไปประกวดเหมือนกันครับคือ
ขับรถไปเจอก็
เขา
เข้าสมัครเลย
ใช่ครับเป็นคนชอบถ้าเห็นป้ายตามข้างทางเนี่ยคือสมัครเลยไปสมัคร
ค่ะ
สมัคร
ประกวดเลยครับผม
ไม่เหมือนในยุคนี้นะคะที่ก็มีการออดิชั่นตามทีวี
ใช่
เห็นความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหมคะกับเวทีประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง
น้องๆหรือว่าคนที่อยากจะประกวดเนี่ยเข้าถึงได้เร็วขึ้น
ครับ
คือ ทุกๆเดือนทุกๆอะไรมันจะมีรายการทีวีเขาประกวดอยู่ตลอด
ค่ะ
แต่ก่อนต้องรอเป็นปี
ค่ะ
รอเป็นครึ่งปีกว่าจะได้ประกวดรอสมัคร
รอสมัครเนาะ
ใช่ครับ
แต่จะว่าไปแล้วการประกวดแต่ก่อนเนี่ยมันมีเสน่ห์นะมันไม่ใช่แค่ร้องกันสดๆแต่ว่ามันมีเหมือนกัน commentator แต่ตอนนั้นเป็นคณะกรรมการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับผม
ไปเจอใครเก่งๆแล้วบอกโอ้โหตื่นเต้นมากตอนนั้นคือใช่เลยคนเนี้ย
ตอนนั้นเจอครูสลา
ตัวจริงนี่อย่างงี้เป็นไงคะอายุเท่าไหร่ตอนนั้นยืนช็อกอยู่หน้าเวทีเลยไหม
ตัวจริง ตอนนั้นอยู่ ประถม ประมาณป.5 ป.6
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนั้นโอ้โหแบบสั่นเลย
ค่ะ
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่าต้องเป็นลูกศิษย์ครูให้ได้
ตื่นเต้นสุดๆแล้วก็ได้ไปแล้วด้วย
แล้วก็ได้เป็นแล้วด้วย
แล้วตอนนี้ก็เดินตามหาฝันต่อไปนะคะสำหรับคุณหงาล่ะคะได้อะไรจากคณะกรรมการเก่งๆหรือว่าจากเวทีพวกนี้บ้างคะ
ครับผม
ครับสำหรับของผมนะครับโครงการดาวรุ่งลูกทุ่งไทยแลนด์เจอท่านอาจารย์ชลธีธารทอง
โอ
อืม
วันนั้นได้นำผลงานเพลงของท่านประกวดด้วยรอบ
้ ค่ะ
20 คนสุดท้ายเป็นโครงการ T Channel ดาวรุ่งลูกทุ่งไทยแลนด์1ตำบลนักร้อง ก็ได้คอมเมนต์ดีๆจากท่านอาจารย์ชลธีธารทองครับผม
ค่ะ งั้นขอเล่าช่วงชีวิตที่เรียกว่าต้องสู้สุดๆนิดนึงเผื่อน้องๆเนี่ยจะได้นำไปเป็นกำลังใจแล้วก็คุณผู้ชมด้วยช่วงที่มันเศร้าหรือสู้สุดๆในช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างคะทำอะไรกันอยู่
ช่วงนั้นช่วงที่มันสู้สุดๆก็คือช่วงที่ตอนนั้นเรา มีแมวมองพาเรา
ค่ะ
มาที่กทม
ค่ะ
อือฮะ
<coughs> จากนั้นเขาก็ให้เราเนี่ยดูแลศิลปิน
อือฮึ
คือขับรถ
คือ อ่า
ให้ ถ่ายรูป
อืม
จัดคิวโฟนอินทำทุกอย่างที่
ค่ะ
PR ศิลปินเขาควรจะทำ
คือตอนนั้นเข้ามาเป็นนักร้องฝึกหัดแต่ได้ทำงานเบื้องหลังหมดเลย
ฝึกหัด ทำงานเบื้องหลังหมดเลย
อืมแต่เราก็สู้ทน
โดย เฉพาะตอนที่ขับรถเนี่ย
อืม
ค่ะ
ขับรถก่อนที่จะสว่างเนี่ย
ค่ะ
ช่วงตี 5 6 โมงเช้าเนี่ยมันเป็นช่วงที่ทรมานที่สุด
ง่วงสุดๆอ่า
ทุกๆวันก็ต้องอยู่แบบนั้น คือต้องพานักร้อง
ค่ะ
ค่ะ
กลับถึงที่พักให้ได้
นะ
ค่ะเห็นคุณสง่าเองก็มีช่วงที่ต่อสู้แล้วก็ทำอัลบั้มเองด้วยตัวคนเดียวโดยที่ไม่ได้มีนายทุน
นะ
ใช่ครับคือทำเองทั้งหมดเลยลงทุนเองทำอัลบั้มเองเลย
อืม ค่ะ
ครับผม ก็ได้มาเจอท่านอาจารย์ปรมัตถ์เหล่างามท่านได้นำผลงานเพลงมาให้3ผลงานเพลงครับแล้วก็ทีนี้ก็ได้นัดทำ ผลงานเพลงหนึ่งเพื่อที่จะโปรโมทแต่ว่าท่านได้มาเสียชีวิตไปก่อนด้วยวัย 28 ปีก็เลยนำผลงานเพลงของท่านมาทำเป็นอัลบั้มชุดแรก
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
เชื่อว่าแม้ทั้งสองท่านเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ก็จริงแต่ว่าเส้นทางของลูกทุ่งเนี่ยน่าจะยังอีกยาวไกลก็เป็นกำลังใจให้นะคะและเชื่อว่าเรื่องราววันนี้เนี่ยก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ฝันด้วยเนาะขอบคุณคุณสง่าวนารักษ์นะคะคุณคูณภูบดินทร์มากขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะวันนี้มามอบเสียงเพลงเพราะๆให้กับไทยบันเทิงนะคะ
ครับ